เบนซ์ พรชิตาใจหาย น้องปาง เอาลูกปัดยัดเข้าในรูจมูก พาส่งโรงพยาบาลด่วน ทำเอาคุณพ่อคุณแม่สามอย่างมิคบรมวุฒิและเบนซ์ พรชิตาถึงกับใจหายไม่น้อย หลังลูกสาวคนกลางน้องปราง เอาลูกปัดยัดเข้าไปในรูจมูก แต่เอาออกไม่ได้ต้องนำส่งโรงพยาบาลด่วน โดยคุณแม่เบนซ์ได้ออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านอินสตาแกรมว่า ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่น้องปางเอาลูกปัดยัดเข้าไปในรูจมูก คิดว่าจะรอดแล้วนะ เพราะว่าเล่นร้อยลูกปัดกันมาหลายครั้งก็ไม่มีปัญหา แต่คราวนี้เกิดนึกสนุก จะพาพี่หมีเข้าไปนั่งในจมูกซะอย่างนั้น ร้องจักจักพยายามเอาออกเองแล้วมันไม่ออก ยิ่งจิ้มยิ่งลึกสั่งน้ำมูกกี่ทีก็ไม่ออก ไปโรงพยาบาลสิคะ ระหว่างรอหมอนั่งกอดแม่นิ่งเลย ตอนที่หมอคีบออกมันต้องเจ็บมากแน่ๆเลยใช่ไหมแม่ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงน้องปางอาชิวอย่างแรงแม่รีบเปิดแมสดู เจ้าหมีตัวสีฟ้าออกมาแล้วค่ะ ดูหน้าปางได้ว่าดีขนาดไหน สงสารแต่ก็ขำคราวหน้าไม่กล้าแล้วแน่นอน